พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
อะไรนะพร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมพีท
อ่า
วสุธรครับ
ค่ะเป็นไงคะแฟนมีตแรกก็บัตรสวาวเลย
โอ้ยจริงดีใจมากครับตอนแรกแอบตื่นเต้นว่าบัตรจะโซเอาหรือเปล่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้จัด fan meeting แล้วก็เหมือนเตรียมโชว์มาจัดเต็มมากก็แอบกังวลเพราะว่าไม่ ผมแบบไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบการโชว์เท่าไหร่ด้วยแต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าเตรียมมาพร้อมที่สุดครับเพื่อจะมอบให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
อันนี้ก็เรียกว่าแบบว่าต้องคุม stage คนเดียวเลยมันเหงาไหมพี่พีท
มันก็มีเงาเงานะปกติก็จะแบบก็จะมีน้องคนสนิทสักคนแบบอยู่ด้วยกันแบบก็จะคอย entertain คอย
อ่า
support กันแต่ว่าวันนี้กลายเป็นแบบเออรอแบบโซโล่คนเดียวครับอืม
อ่า อือฮะ ก่อนหน้านี้เราก็คือแบบไป fan meet ของเพื่อนๆในกลุ่มมาเยอะละเราได้เก็บ
ใช่ครับ
reference จากคนอื่นมายังไงบ้าง
โอ้โหผมว่าแต่ละคนนี่มี character ของตัวเอง
อืม
ถ้าอย่างของฟอร์ดนี่ของฟอร์ดจะมาเป็น
เออ
feel แบบว่าละมุนละมุน
อืม
อยากมอบความสุขให้กับทุกคนหรือแบบอย่างของอื่นก็จะมาเป็น feel เท่เลย
อืม
ของบอยก็จะมาเป็น feel เหมือนแบบร้องเสียงดีแบบเหมือนเคลือบหูทองคำมาเลยอะครับ
แต่ว่าพี่พีทคนสุดท้ายนะ
<laughs> ผมก็เลยแบบ
คาดหวังมากเลยนะพี่พีท
ผมเลยว่าถ้าเกิดวันนี้ขอมาเป็นความสนุกความม่วนจอยแล้วกันครับถึงแม้ว่าธีม fan meeting จะมาเป็น feel เวทมนต์ก็ตามแต่ขอเป็นเวทมนต์แบบม่วนจอยครับผม
จะไม่เป็นเวทมนต์ที่ลุกเป็นไฟหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูเพราะว่าวันเนี้ยเรียกว่าผมเตรียมความเท่มาแบบเต็มร้อยเลย
อืมวันนี้ก็จะมีเสื้อผ้ากี่ชุด
วันนี้เสื้อผ้าอยากบอกว่าเตรียมมา มีทั้งหมด6โชว์ครับซึ่งแต่ละโชว์ก็คือจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนหน้าผมไปด้วยแล้วก็คนที่เตรียมชุดก็คือพี่อ้นผู้จัดการผมเองครับ
แล้วอย่างนี้ต้องมีเครื่องประดับแบบว่ากี่เซต
อืม
อืม
ปรับตามชุดปรับตามความเหมาะสมเลยให้เข้ากับชุดที่สุดครับ
เออ เออ อ๋อ แล้วเราจะมีแบบโชว์แบบร้อนแรงเหมือนน้องฟอร์ดไหมที่เขาโชว์แบบซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
อืมของผมขอมาเป็นลุคแบบ ผู้ชายแบบคูลๆหรูๆเท่ๆไปเลยครับเพราะว่าวันนี้มีหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงโปรดผมด้วยแล้วก็ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนครับ
เออ อ๋อ อืม วันนี้เรามีแขกรับเชิญไหมคะ
แขกรับเชิญก็จะเป็นพี่ธรครับพี่ธรสวัสดีครับพี่ธร สวัสดีครับอันนี้ครับผม
อันนี้คือเราไม่ขายเทพนะเราจะขายตลก
เอาตลกเลย
<laughs> เอาตลกเข้าสู้
<laughs> ครับผมวันนี้ก็เหมือนเป็นโซโล่คนเดียวครับแต่ว่าก็ อยากให้ออกมาดีที่สุดครับวันนี้ก็น่าจะมีน้องๆทุกๆคนในค่ายมาดูด้วยครับ
เออแล้วเราอยากได้กำลังใจจากใครพิเศษไหมคะ
โอ้ย
แบบเช่นคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี
อ๋อ
้
ก็อยากได้กำลังใจจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนคุณพ่อคุณแม่วันนี้เหมือนหลานจะมาด้วยฮอเก้ครับฮอเก้มาด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็หวังว่าน้องที่ปกติจะยืนสัมภาษณ์ข้างๆกันเขาก็จะมาให้กำลังใจเหมือนกันล่ะครับวันนี้โต๊ะมันดูใหญ่เป็นพิเศษเลย
อ่า อ่า เราจะซ้อมเป็นเขาไหมอะสมมติว่าถ้าเขามา
ครับ
เขาเข้ามาเขาจะเดินมาบอกเราว่า
เขามาถ้าเกิดปกติถ้าเกิดผมโชว์คนเดียวเขาจะเข้ามา
ไหน cover เป็นเขาหน่อย
แบบแบบ เลงจะมองหน้าเราก่อน โอ้วันนี้สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เขาจะกอดเราแบบให้กำลังใจครับ
เออเขาพุ่งมาก่อนเลยเหรอโดนอีกแล้วนะพี่พีท
ใช่ใช้การ์ดออกกอง
แต่อะไรอันนี้ไม่มีกอง
น้องบอกว่าการ์ดออกกองก็ส่วนการ์ดออกกองพอจบกองแล้วก็มีการ์ดนอกกองได้เหมือนกันการ์ดใบนี้มีตลอดไปครับ
อ๋อ อุ้ยแล้วอย่างนี้จะมีแจกเพิ่มบ้างไหม
ครับ
แจกเพิ่มไหมหรือว่าน้องฟอร์ดได้คนเดียว
จริงๆผมแจกให้ทุกคนได้นะพอการ์ดออกกองนี้สามารถใครอยากหยิบขึ้นมาก็คือมีได้เลย
งั้นพี่ขอรับเลยได้ไหม
อัดตั้งหนึ่งใบแล้วผมแจกให้พี่ๆทุกคนครับ
อ่าพูดถึงมาแล้วก็ต้องพูดถึงซีรีส์เป็นไงแล้วสอง
ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ EP ที่3แล้วครับอยากบอกว่า EP แรกนี่เหมือนน้ำจิ้ม ใครที่แบบดู
ยังน้ำจิ้มอีกเหรอคะ
ลงน้ำจิ้มน้ำจิ้ม EP ที่2พอเหมือนแบบโดดจากน้ำจิ้มมาเป็น
มาเป็นน้ำซุป
น้ำซุปเลยเป็นต้มแซ่บครับทุกคนส่วน EP ที่3เนี่ยอยากให้ทุกคนตั้งตารอดูกันเพราะว่านอกจากความแซ่บแล้วครับทุกคนจะได้เห็นเรื่องราวที่เข้มข้นขึ้นเห็น background ตัวละครของมหาสมุทรแล้วก็ของคุณต้องรักด้วยที่สำคัญใครที่ดู2
อืม
EP แรกมาแล้วรู้สึกว่าอุ้ยมหาสมุทรเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นพระอาทิตย์ของทุกคนเป็นคนที่แบบร่าเริง EP ที่3ทุกคนอาจจะได้เห็นน้ำตาของมหาสมุทรครับ
โอ้เขาอาจจะไม่ใช่พระอาทิตย์ของทุกคนหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นพระอาทิตย์ที่มาเผาคุณต้องรักหรือเปล่า
ก็สำหรับทุกคนอาจจะเป็นพระอาทิตย์สำหรับผมอาจจะเป็นพระอาทิตย์ลูกใหญ่หน่อย อาจจะเป็น
ใหญ่แค่ไหนคะ
ใหญ่เท่านี้ครับ
เออแต่ว่าแบบบอกเลยว่าสอง EP คุณยังบอกเป็นน้ำจิ้มน้ำซุปอีกเหรอแล้วเนื้อเมื่อไหร่มันจะมาสักทีล่ะคะ
จะค่อยๆมาค่อยๆมาเพราะว่าอันนี้ main course เราเป็นอาหารมื้อแซ่บ
จะมามีจะต้องหัวใจวายตายตอนไหน
เป็นอาหารใต้ เตรียมยาดมไว้ครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีเหมือนสลับกันให้แบบให้ทุกคนได้แบบให้แซ่บให้ได้กรีดแล้วก็จะปุ๊บให้ดาวแบบมันเหมือนคลื่นทะเล
อืม
เหมือนธีมเรื่องเลยครับแล้วก็แบบเป็นทะเลเลย
เชื่อเขาว่าเหมือนคลื่นจริงๆเพราะว่าแบบว่ามันก็ กระแสก็คือค่อยๆพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อย
โอ้ยอันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนครับที่ให้การ support กับผลงานชิ้นใหม่ของพวกผมทั้งสองคนครับ
ๆอ่ะพี่พีต้องอ่าน feedback อยู่แล้วมีแบบ feedback อันไหนที่มันแบบว่าตลกประทับใจเราไหมคะ
จริงๆผมประทับใจ ถ้าเกิดพูดเรื่องของคำชมแล้วกันครับเริ่มจากคำชมก่อนก็คือขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากที่ไม่ว่าจะเจอเราตามงานต่างๆหรือว่าตามโซเชียลมีเดียครับพี่ๆเขาจะคอยพิมพ์ให้กำลังใจเราโดยเฉพาะเหมือนซีนมันจะมีซีนดำน้ำที่ผมต้องลงทุนแบบลงเรียนแล้วก็ลงไปดำใต้ทะเลจริงๆซึ่งพอแฟนคลับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำเขาก็บอกว่าแบบโอ้ขอบคุณมากๆที่ลงทุน
งงไหม
เรียกว่าทำเพื่อความทุ่มเทลงไปทั้งตัวเพื่อผลงานชิ้นนี้ทำให้แบบพวกเราทุกๆคนได้ดูกันแค่นั้นก็แบบผมกับน้องก็ดีใจมากแล้วครับแต่ถ้าเกิดเรื่องของความพีคๆนี่รู้สึกว่าแอดมินทีมค่ายรอบนี้ก็คือเหมือนจะ ไปสุดมากเลยนะครับ
เชื่อค่ะ
เพราะว่าทำโปสเตอร์ปล่อยคลิปสั้นๆออกมาก็คือแบบตามเทรนด์สุดๆ
เออเราโปสเตอร์คาดไม่ว่าคุณเห็นแฟนๆตัดคลิปมาไหมมีคลิปไหนที่เราดูแล้วโหพีคสดใจมาก
จริงๆมีเยอะครับส่วนใหญ่จะเป็นไปตามตอนอย่าง
อืม
EP แรกก็จะเห็นคุณต้องรักที่แบบว่าเห็นไหล่เห็นขาอ่อนหน่อยๆแฟนคลับก็จะตัดต่อเฉพาะตรงนั้นนะครับแล้วก็มาลงแบบอุ้ยกรี๊ดกรี๊ดพี่พีทขาวจังเลยคุณต้องรักขาวจังเลยครับแต่ถ้าเกิดเป็น
เขากี้ เออ
EP 2ก็คือแบบก็จะหาดูได้แบบ Exclusive นิดนึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีนแบบที่มีเฉพาะในไอชีแบบเป็น uncut อะไรเงี้ยครับ
เออ อืมแล้วแบบมีอันไหนที่แบบว่าแบบแฟนๆเม้นต์มาแล้วเราโอ้
พี่พีท แซบไม่ไหวแล้วนะ <laughs>
เออ
จะไปสุดกว่านี้อีกไหมก็แบบเราอ่านแล้วเราก็เขินเองครับ
เออเออ เออแต่ว่าแบบหลายคนแบบว่ากรีดกราร์ดมากกับแบบ EP 2แฟนๆถ้าพลาดแต่แบบ uncut นี่ต้องเสียดายมากเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคนถ้าเกิดทุกคนแบบดูไม่ทันวันที่ on air เลยยังสามารถไปตามดูเป็นแบบออนไลน์ก็เวอร์ชัน uncut ที่ได้ที่แอปไอชีครับ
อืม อืมแต่เวอร์ชัน uncut นี่ก็คือถือว่าคุณไปสุดมากรอบนี้คือแบบ skill แบบสุดๆกันไปเลย
ใช่ผมว่าไปสุดอีกอย่างคือพี่เมย์เขียน direction ให้ครับเพราะว่าอย่างเรื่องที่แล้วเหมือนพี่เมย์เขาพยายามปล่อยความเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เราทั้งสองคนแบบได้มาแสดงด้วยกันด้วยมันเลยแบบยังไม่รู้จังหวะจากโคนแต่พอเรื่องนี้พี่เมย์เขาเขียน
อืม
สคริปต์ให้ชัดเจนว่าอยากได้มุมไหนภาพแคบตรงไหนมันก็เลยออกมาแบบสุดอย่างที่แบบทุกๆคนเห็นกันครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ EP 3แล้วมันจะยังไงล่ะคะมันจะเข้ากรุงเทพแล้ว
เขาเรียกว่าใกล้ใกล้ครับเพราะว่าเหมือนเป็นช่วงท้ายของเกาะละกันมันจะเป็นช่วงที่เหมือนคุณต้องรักเริ่มจะเปิดใจให้กับมหาสมุทรและแต่ยังแบบมีความเป็นแมวทุกคนเป็นแมวที่แบบว่าเหมือนใจข้างในอ่ะชอบเรานะแต่ข้างนอกเหมือนปากแข็งไม่กล้ายอมรับว่าเราอ่ะชอบเขาแต่ก็จะเริ่มแบบว่าอยากรู้แบบเอ๊ะบ้านเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไงชอบคนแบบไหนก็จะเริ่มแบบอยู่ใกล้ๆรอบตัวมหาสมุทรมากขึ้นครับ
เออ มีคนถามเหมือนกันว่าคุณต้องรักหมดเงินไปเยอะไหมคะกับน้องมหาสมุทรกว่าจะได้เขามา
นี่ ผมเคยคุยเรื่องนี้เหมือนกันว่า คุณต้องรักเนี่ยจ่ายเงินให้กับมหาสมุทรไปเท่าไหร่แล้วก็นั่งกันนับกัน5,000 7,000 15,000มี45,000สุดท้ายนับไปนับมามีนับด้วยว่าแล้วการโอนที่แบบที่ไม่ได้อยู่ในซีนด้วยมันหมดไปเท่าไหร่ก็
อืม
จำได้ว่ามี หลายแสนอยู่เหมือนกันครับ <laughs> ทุกคนอยากเป็นมหาสมุทรครับ
หลายคนอยากเป็นน้องมหาสมุทรเลยนะ เออแต่คุณต้องรักยังมีอยู่ใช่ไหมคะยังมีพร้อมเปย์เรื่อย
ยังมีพร้อมเพย์เรื่อยๆ จริงๆ ตอนแรกพี่ๆแฟนคลับบอกว่าอยากสู้คุณต้องรักเพราะว่าอยากได้ยินมหาสมุทรน้องฟอร์ดแบบพูดภาษาใต้เยอะๆ
ๆอ๋อ
แต่หลังจากล่าสุดไป EFM มาครับน้องได้ยินน้องฟอร์ดพูดภาษาใต้เยอะขึ้นจนพี่แฟนคลับบอกว่าพี่ยอมแล้วพี่ฟังภาษาใต้ไม่ออกแล้วพี่ขออยู่ทีมคุณต้องรักละกัน
อ๋อ
<laughs> ให้แบบมหาสมุทรพูดภาษากลางเหมือนเดิมครับ
เอาเป็นยังไงบ้างเราพอแบบยังไงเราพอแฟนๆแบบสรุปแล้วเรายังพร้อมเปย์เขาอยู่ใช่ไหม
ก็ยังพร้อมเปย์อยู่แล้วเพราะว่าขึ้นชื่อเป็น sugar daddy ตั้งแต่ EP แรกเราก็ต้องไปให้สุดจนกว่าจะถึง EP สุดท้ายครับ
อะอย่างล่าสุด
รอดูได้เลย
ไปออกรายการแฟนๆมอบรางวัลอะไรบอกหน่อยสิ
ครับ
แฟนๆมอบรางวัลอะไรให้คู่คุณ
คือมันมีอยู่หลายชื่อครับก็เราก็ลุ้นว่าแบบจะเป็นชื่อไหนนะ สุดท้ายก็ได้ชื่อที่แบบน่าจะสมเป็นคู่ผมมากที่สุดแล้วก็เป็นชื่อที่พี่แฟนคลับน่าจะมอบเสียงฮาได้มากสุดก็คือฟอร์ดพีทไม่เน้นตำแหน่งแต่เน้นสร้างตำนานครับ
อ๋อไม่ได้มาเล่นๆแต่เน้นตำนาน
ไม่ได้มาเล่นๆแต่เน้นตำนานใช่
คุณคิดว่าอะไรคือตำนานของฟอร์ดพี
<laughs> ผมว่ามันมีเยอะมากเลยคือตั้งแต่วันแรกที่เราเจอครับจะเรียกว่าจะตำนานก็ไม่เชิงเหมือนเป็นความเปิ่นของผมกับฟอร์ดมากกว่าที่จะชอบ ทำอะไรหลุดๆที่ให้พี่ๆแฟนคลับได้ขำกันหรืออย่างล่าสุดที่ผมเล่าให้ใน EFM ก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ไม่ทันเปิดมาดูว่าแบบฟอร์ดเปลี่ยนเสื้ออยู่ทำให้แบบทุกคนก็แบบกรี๊ดออกมาครับหรือว่าอย่างแบบ ล่าสุดเลยที่ เหมือนเราทำงานกันจนเหนื่อยแล้วกลางคืนก็จะติดบัตรเข้าห้องแทนที่จะติดไอ้ตรงที่เป็น ด้ามจากที่เป็นสแกนนะไปติดอยู่ตรงปุ่มกดกิ่งห้องก็ติดไม่ออกก็เปิดประตูไม่ได้สักที
ไหนจะตำนานน้ำหินที่มันแบบ2-3 ปีก็ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เรายังเป็นหินอันแข็งแกร่งอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าบางทีจะเป็นหินแกรนิตบ้างหินเหล็กไหลบ้างหินอ่อนบ้างแต่ก็ยังเป็นหินอยู่ครับ
แต่หินโดนน้ำจุบตลอด
<laughs> น้ำเป็นกรดอันนี้น้ำแรงนิดนึง น้ำชนิดนี้เป็นกรดครับ
เออแต่ยังไงก็คือเราจะสร้างตำนานต่อไปเนอะไม่หยุดหย่อน
ใช่ก็ยังสร้างตำนานต่อไปเพราะว่าใจลึกๆพวกเราอยากสร้างสีสันรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับอย่างน้อยก็วันละหนึ่งครั้งก็ยังดีครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะให้พี่พีทฝากหน่อยสำหรับ แบรนด์ฮอนาลีแล้วก็แฟนมีตวันนี้รวมทั้งซีรีส์ด้วย
ได้เลยครับก็อันดับแรกครับขอขอบคุณแบรนด์ฮอนาลีนะครับที่ไว้ใจผมให้เป็นเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลยก็ขอฝากสำหรับใครที่เป็นสายมูอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็พวกเราทุกคนแล้วก็ชอบสายแฟชั่นด้วยกำลังตามหาเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยกำไลต่างหูนะครับที่ใส่ไปแล้วยังดูดีอยู่ใส่ได้ใน everyday look แล้วก็ยัง เรียกว่าพ่วงความโชคดีกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ฝากแบรนด์ฮอนาลีด้วยนะครับรวมถึงขอฝาก fan meeting เดี่ยวครั้งแรกของผมนะครับกับธีม Music Man Fan Meeting ครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่ผมจัดเต็มโชว์ต่างๆมาให้กับพี่ๆแฟนคลับได้ดูก็ขอฝากด้วยนะครับสุดท้ายก็ขอฝากซีรีส์ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะครับก็สามารถติดตามชมได้ที่ GMM 25 เวลา 4 ทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์ครับรวมถึงสามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่แอป iQIYI นะครับผมขอฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้เก็บ insert เสร็จพี่อยากจะเก็บไมค์
แล้วให้ถ่ายรูป
แล้วให้